เออขวาได้ทั้งสองทางครับ BOE นะเมื่อกี้แต่คนใช้19 UCL โอ้โห
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online 4นะครับ เดี๋ยววันนี้เมื่อกี้น้องชายผมนะครับ ไปเจอคนนี้ฮะ CZY Gaming นะ
โดนตบ
เจโดนตบไปเท่าไหร่
4-0
4-0 โอ้โห
พี่เต๋า
ต้องแก้แค้นนะ แต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเปิดการ์ดบวก 8 กันนะครับ นี่ปีฮอตเรามาคัดดีกว่าว่าบวก 8 เราจะได้อะไร
อ่ะไม่ต้องคัดเลย
ไม่ต้องคัด เอาไม่ต้องคัดนะ เปิดเจเปิดไปเลย เจเปิดมา
กดเลยใช่ไหม
กดเลยครับ
เลขหนึ่งอ่ะ
ไปบวก 8ไป
แปลว่าหก
เลข 1ใช่ไหม โรนัลโดมา เบอร์ 10ฝรั่งเศส ใครวะเนี่ย เบนเซม่าเหรอ
ชิลู
ชิลู โอ
โอ้
ย
50,000เฮ้ยนี่แพงไหมครับนี่ถือว่าแพงไหม
แพง อันนี้เช่าไง
อ๋อ
<laughs> ชิลูเช่า
เฮ้ยชิลู
ชิลูได้ชิลูมา เดี๋ยวดู อันนี้ดีกว่า 2 ใบ VTR 90 บวก 2 ใบ
แต่เปิดก่อนเลยครับ
ตาพี่นะ พี่เปิดก่อนนะ
แข่งไหมครับใครเปิดได้ใครเปิดได้ถูกกว่า
อะไรนะ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ บทลงโทษอะไรอ่ะ
Okay.
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาแป้งมาทาหน้าปะล่ะ
ไม่ <laughs> เป็นไรดีกว่า
เอาแป้งทาหน้าขาวปะล่ะ
อ่ะเอามาละครับ
เอาวะล่ะได้โอเค มาใครได้ตัวที่แพงกว่ากันนะ
เอาได้ได้ ไอ้ถูกกว่าสิครับถูกกว่าโดน
ถูกกว่าโดนนะ โอเค
ใช่
เดี๋ยวหาแป้งมาเลยเจ
วิ่ง โดนแน่เลย
<laughs> ไป
โอ้หลังฟ้าด้วย
หลังฟ้า คาซีสสลาตันมาจังหวะนี้ เบอร์ 11 แกเรตเบลเหรอ ไม่ใช่ใครวะ
ที่
อุ้ยตายแล้วสูงแน่ๆเลย
เฮ้ยโอซิล
โอซิล
โอ้
โอ้ โห
เฮ้ยต้องโอ้โห
โอ้โห ข้าวกำลังอย่างโหดอ่ะไปเจไป
ต้องออกก่อนครับ
ไหนต้องออกกันเหรอ มีสูตรด้วยเหรอ
ใช่ ใช่
อ้าวหาการ์ดเจอป่ะ
ขอเปิดอย่างอื่นรอบนึงได้ไหม
ไม่ได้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 จริงๆก็ต้องเปิดต่อกันเลย
โอ้โห อยู่ไหนอะครับหาการ์ดไม่เจอมา
เอาดีๆเอาดีๆมาตัวดีๆมาเจ๋งๆมาไป
รอหลังฟ้าก่อนครับ
เอารอหลังฟ้าก่อนได้ได้
ไม่อยากโดนแป้งทาหน้าครับ
ได้ได้
ไม่อยากโดนแป้งทาหน้า
ไม่โดนหรอกมั้งเพราะคนอื่นเปิดได้แต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้แสนเลยนะแสนล้าน
170,000
170,000รอบต้อง200,000
มาแล้วหลังฟ้าแล้วหลังฟ้าแล้ว
ไป เฮ้ยแป้งไม่ทาแป้งนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว
อิสระสีขาวเบอร์ 5 เจกองหลังแน่ๆกองหลังแน่ๆ
โอ้โห
เคฮิว
โอ้โห อะไรอะครับ
รับผิดชอบด้วยครับ
รับผิดชอบ
ไปหาแป้งมาแล้วก็เอามาทาต่อหน้านี้ไปหาแป้งมาแล้วก็
ได้เลย
มา
เฮ้ย
เอาเหรอไม่มีแป้งเหรอ ไม่มีใครทาแป้งเหรอโอเคเดี๋ยวติดไว้ก่อนแล้วกันติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
Okay.
ได้ครับได้
บ้านนี้ไม่มีใครทาแป้งแป้งฝุ่นไม่มีเลยวะ
เฮ้ย มีแต่แป้งแมวอะครับ
เอาแป้งแมวมาทาป่ะล่ะเจ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ ใครสวัสดีครับ เบาได้เบานะครับ มาครับลุยครับพร้อม
เริ่มแล้วครับ ดูทีมเขานะครับ นี่ทีมเขาใส่ขาสั้น
โอ้ LH เลยเหรอ UC
แต่ตอนเล่นกับเขาฟานไดโหดมากเลยนะ มัน
20 TY เนี่ยนะ
เจาะไม่เข้าเลย
จริงป่ะ
ชนอย่างเดียวเลย
โอ้บัวเต็งด้วย
แต่ฟานไดอยู่หลังสุดเลยไม่เคยเจาะเข้า
โอเค เราสวยแล้วเขามี UC ไอคอนว่ะ
ใช่ แล้วก็มีโซชาไอคอนนะครับ
โอ้โหโซชาไอคอนกับ UC ไอคอนมันต่างกันเยอะนะ
เออ
เขาส่งแล้วเขาส่งแล้ว
เขาชอบหักหลบเข้ามาแล้วยิงนะไม่ส่งใช่รอบที่แล้วโดนแบบเดิม2ลูกเลยโหดจริง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
นี่โซชา
เฟลนี่ดิเราเฟลนี่ดิ
ใช่ ไม่เอาโอซิลเปิด
กดออกไงอ๋อโอเคเปิดนะ
เข้า
เฟลนี่โอ้
โอ้ย
ย
ต้องเข้าแล้ว
เฮ้ยเบานิดนึง
เปิดได้
เงินสดแพงมาก เงินสดแพงมาก
อันนี้คือตีบวกเองหรือโอซิล บวก8หรือบวก7
บวก7เฮ้ยเกินไป
โอเคโอ้โห
โอ้โหโอซิโอ
โอ้ฟาวฟาวโอ้โหไม่ฟาว
วิ่งชนนี้ไม่ฟาวได้ไงอ่ะ
เนี่ยเราเอาฟาไลนี่ไปชนกับสลาตัน โอ้โห
เกินไป
โดน
โอ
โอ้โห
้ ยเกินไปพลาด ตอนไหนจะกดซับต่อได้ไหมคะ กดซับต่อได้ครับได้ครับ
อ่า
ยากกินยาก
ส่งมา
ไปเอาวิ่งแซงดิครับฟันได้ครับฟันได้ดิครับ
เฮ้ย ลุด ฟานได ฟานได
ฟันได้ครับโอ้
เอ้ ย
ย
ไม่เข้าอ่ะครับ
โอ้นิดเดียวนิดเดียวเรามีโจรเรามีโจร
หมดครึ่งแรก มีโจ
เรามีฟิวโจร
เอาเลยครับแย่งเลยครับ
สบายหมุนเยอะหมุนหัว เอาแทงตัดหลังลูกนี้
โอ้โห วิ่งเข้าไปยืนเลย
กระชากไป โอ้ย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 
เฮ้ยเข้าโอ้ยไม่เข้าประตู
โอ้ยเบอเบอ
เฮ้ย เอาโอซิลเปิดนะครับ
โอซิลเปิดอยู่แล้ว
นี่อ่ะเปิดเลย
เปิดโค้งโค้งไปลูกนี้แม็กไวลูกนี้โอ้
เข้า เอ้ ย
ย
ส่ง
งั้นเอา2 ทีเหรอ
ใช่บุกรอบสุดท้าย
โอเค โอเค เราให้โอกาสเขามาแค่นี้แหละเราให้โอกาสเขาแค่โอ้
ใช่ที่เหลือแล้วโอ้ยได้ไงอะอะไรอดเวลาอะไรอะอดเวลาได้ไงอะ
กรรมการโอ้ยังไงเนี่ยโอ้
ไม่ใช่แล้ว2 ใน 3 2 ใน 3 2 ใน 3
บอกว่าไงโอ๊ต2 ใน 3
ขอเปลี่ยน2 ใน
ไปเจพิมพ์ไปเจพิมพ์ไป
3นะ พิมพ์ตรงไหนอะ
อีกสักเกมไหมอีก2 ใน 3 2 ที่นี้ไม่ได้ อ่านคอมเมนต์ได้อย่างเดียว
เดี๋ยวช่วยอ่านให้
มาครับมา
เดี๋ยวโจรบุกบ้านนี่
ดูนี้ตัดหลัง
อันนี้จะต้องเปิดครับลูกนี้น่าจะต้องเข้าแล้วนะ
เหรอ
ใช่เข้าแล้ว 100%
โอ้ยดู
นี่นี่นี่เอาแล้ว
โอ้ซิลมันโกงจริงๆเลยอ่ะดูดิอย่างโกง
บอกแล้วรอบนี้ต้องเข้าเปิดเข้าหัวอย่างเดียวนะครับ
อย่างโกงเลยอ่ะอย่างโกงเลยอ่ะ
ต้องไปดูหน้าเขาได้เดี๋ยวเขารู้เราเปิดหัวเดียว
อ่ะไป
ซ้ายเปิดมงเปิดถ้าได้อีกได้
ล็อกไป เปิดผมอ่ะโดน
เฮ้ยถ้าได้อีกเขาเงินอ่ะ
โอ้
โอ้ไม่น่าเลยอ่ะน่าจะได้นะครับ 2-0นะนี่ได้แล้ว
เออ ไปดักก็ดักไม่อยู่หรอก
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอย่าเพิ่งเติมเปิด ไป ไป มันเท้า
โอ้ยเท้าซ้ายนี่หว่า
โอ้ เมื่อกี้เท้าขวา
โอ้ เอาแล้วสวยแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้
ไม่ควาย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยเฮ้ย
ชนคานอีกแล้ว
เฮ้ยคานช่วยตลอดเลยอันนี้
เฮ้ยแมนยูของแท้เฮ้ย
เดี๋ยวรอดูหน้าเดี๋ยวรอ
เสียไปโอ้โหฟิวโจน
โอ้โห
สวยแล้วสวยแล้ว
เสียบเลยครับเนี่ยเสียบเลย เอาแล้ว เขาจะเข้าไปยิงนะครับเขาไม่ส่ง เห็นไหม
เอาโว้ย
เฮ้ย ดูหน้าเราดูหน้าเฮ้ย
นี่ฟิวโจนโอ้โดนไปเหลืองอ่ะ
เต่า เอาแล้วเอาแล้วเอาปักบ้าเอาปักบ้าไม่เอาโจรก็ได้นี่โจรเดี๋ยวเจอโจรโจรจะใบแดงโชว์
ฟิวโจนเราโหดบอกแล้วฟิวโจนเราวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวใบแดงโชว์ มันไม่ได้
มันจะเกิดเลยโอ้
เฮ้ยโอ้โห
โมยังไกล
มองอย่างไกลอ่ะดูหน้าเขาดิเขาน่าจะดีใจอยู่นะว่าเกิดจะยิงมาเฮ้ย
เขานิ่งๆ
นิ่งๆ
เขาคูลอยู่แล้ว
นี่เราเน้นเปิดโหม่งอยู่แล้ว เราไม่เปิดโหม่งเราสู้ไม่ได้
ไปลูกจอ
เอาลูกชอ
จังหวะนี้มาแล้วเว้ย
เปิดเลยเนี่ยลูกากูเปิดเลยครับเปิดเลยจังหวะนี้สวยเอ้ยอย่างเงี้ยเราอยากให้ต้องเล่นเปิดโหม่งอ่ะ
เสาสองโด แท็ก
นี่เราต้องเล่นเปิดโหม่งลูกชอเท้าซ้ายเหรอครับ
เชียร์โค้ชผมเชียร์โค้ชเชียร์โค้ชผม
ลูกชอเท้าซ้ายครับโอ้ ขวาได้ทั้งสองทางครับ B O E ครับแต่คนใช้19 24แล้ว โอ้โห
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
โอ้ย
อะไรอ่ะ ดูดิเขาตอนแรกเขา
โหโย เขายิงแบบโหดว่ะ
เฮ้ยแต่ตีลังกา ยิงชนคานโอ้ยเฮ้ยแล้วเขาตีลังกาโอ้โห
โอ้
เฮ้ย
อย่างมันน่ะเอาดูจังหวะนี้ลูกากู
สวยเลย ยิงเลยมันยิงเลยยิง
เปียงโอ้ยโล
โอ้โห เยอะจัง
เดียว
คือเขายิงเข้าเขาเฉยๆมากเลยเรายิงเข้าเรานี่มากเลยอะดูคอมเมนต์นะครับต้องลองมาดู
โอ้ คอมเมนต์ใคร
คอมเมนต์เราเขา
คอมเมนต์เรา
โอ้โหเขายิ้มเลยโอ้โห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  ครับเราต้องรีบสไลด์เขาหนีกันเฮ้ยเฮ้ยลูกเขาทางเขาเอ้ยได้อยู่เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยจุดโทษจุดโทษ
เอ้ย จังหวะนี้ โอ้ย
เราต้องโดนจุดโทษของเขาอะครับ ดูนะเขาได้ดีใจเจ๊แต่จุดโทษนี่เดี๋ยว
ก็
ถ้าอย่างนี้มันจะยิงกลางไม่ก็กลางไม่ก็ซ้ายอ่ะเอากลางหรือซ้าย
ได้หมดเลยเจ
เอาซ้ายเลย
โอ้ยเขายิงเต็มข้อเลยว่ะ
โอ้ย เขายัดเอาพี่เต๋าเอา
ยัดคืนยัดคืน ยัดคืนโอ้
เอ้ยติดขา เอาใหม่นะครับ
เจเซมาเจ
ขวาขวา
โอ้โหยิงเสียบมุม
เราต้องเล่นทางดีกว่าครับเล่นทาง
เหรอ มุมนะมุมล่าง นี
เอ้ย่ โยนครับ ดูแล้วเขาน่ายิงแต่ทางเดิมๆครับ เอ้ยยิงออกเอง
เอา โหนี่ไอคอนออกอ่ะ
ไอคอนออกเราต้องเข้าลูกนี้
เข้าอยู่แล้วเข้าอยู่แล้วเอ้
เอ้ ยเสมอกันแล้วมาเดี๋ยว
ย เหมือน2 รุม 1อ่ะ
โมลอส
โอ้โห
โอ้โห
เบสจอร์จเบส
เอ้ ย
นี่ เอาไม่คิดเยอะเฮ้ยทำไมภาพเขาสวยยังวะทำไมภาพเราไม่เนียนเลย
ภาพไม่รู้
การ์ดจอเราไม่ดีอะ เจโอ้ยเขาเน้นตรงกลางเหรอเน้นวัดใจเหรอ
เอ้ย
ลูกากู
ใกล้ๆใกล้ๆกลางๆ
Nope.
โอ้โห
โอ้ยยิงเบานิดนึงเอาแพ้เลยเหรอ
อ้าวแพ้เลย จบเลยอ่ะแทนที่จะชนะโอ้โห
เฮ้ยเราแพ้จุดโทษ
อ๋อแพ้จุดโทษมันไม่นับเอาใหม่บอกจุดโทษไม่นับ
ไปล็อกนะถ้าล็อกนี่ต้องรออีกชั่วโมงนะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ เสียสละไอคอนเลยนะเนี่ย
18,000เลยเหรอไม่เห็นคุ้มเลยนี่ 16,000แล้วนะนี่แค่18,000
16,000 M เพื่อความสนองนิด
นี่เห็นปะแสงสว่างมันแสบตามากเลย รอหลังฟ้า
โอเคหลังฟ้าหลังฟ้า
สูตรพี่คีเห็นไหมครับบอก
สูตรพี่คีน
แต่สว่างไม่ใช่นะสว่างเรามั่วเอา
<laughs>
เรามั่วเอา
มันต้องได้นี่ฟันกาวโหดมากนะสลัดสองเท้าเดี๋ยวพี่จะเล่นให้โหดให้ดู
โหด
หลังฟ้าแล้วเจ
สอบ ต้องรอฟีฟ่าเกมฟีฟ่า
โอเคได้ครับ
เฮ้ยชิบโอ้โห
เจ เจ
วิ่งหมดไปกี่บาทครับ
โอ้ สูตรไหนวะเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นี่ตีโชว์
แตก
ปิดเลย
พอเถอะพอ